ในเส้นทางที่เราเดินทางเพื่อจะไป เยลโลสโตนนี่ มันก็จะมีเมืองท่องเที่ยวอย่างนี้ครับ เป็นจุดๆ และไม่น่าเชื่อครับ จากการที่มีประชาชน เดินทางไปเยลโลสโตนปีหนึ่งนี่ เขาบอกว่าอย่างน้อยสองล้านกว่าคน แล้วก็เปิดอยู่ประมาณหก หกเดือนนะครับ ทำให้เมืองบริวารต่างๆรอบๆเอ่อ เอ่อเยลโลสโตนเนี่ย มีคนจองที่พัก ทั้งปีเลย โดยเฉพาะในช่วง ฤดูที่ท่องเที่ยวนะครับ แน่นอนตอนฤดูหนาวเขาปิด ก็คงไม่มีมา แต่เมืองเนี่ยครับ เป็นเมืองแจ็คสัน ผมเคยมาเดินทางมาทีหนึ่งแล้ว มาถึงตอนกลางคืน หาโรงแรมนอนไม่ได้ เพราะผมเคยมา ที่เยลโลสโตนแล้วนะครับ วันนี้มาถึงตอนกลางวัน ถัดจากเมืองที่เพิ่งเดินทางผ่านมานี่ เขากวางเนี่ยครับ มากมายมหาศาล ท่านเห็นนะ เขาทำเป็นซุ้มประตูอีกแล้ว แล้วในสวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ย มีสี่มุมนะครับ มีสี่มุม ที่เป็น เอ่อ ใช้เขากวางเนี่ย มาทำเป็นเป็นประตู โอ้โหสำหรับนักอนุรักษ์ธรรมชาตินี่เห็นแล้ว มัน มันเกิดความรู้สึกเหมือนกันนะครับ ว่าการฆ่ากวางนี่มโหฬารจริงๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดยังไง คงจะเหลือเยอะมั้ง ซากเขากวาง คงจะเหลือเยอะเนี่ยผมเดินมาอีกที่นึงนะฮะจากที่ท่านเห็นเนี่ย ผมจะพาท่านไปดู รอบๆเอ่อ สวนสาธารณะเล็กๆแห่งนี้ครับ อ่านี่ก็แหมเดินผ่านไปก็เห็นไหมมีม้า มีรถม้าครับ รอบๆสวนสาธารณะนี่เป็นเมือง มีอาคารสถานที่ อยู่ในหุบเขา เพื่อเป็นประจักษ์พยานนะครับว่า ไอ้ไอ้ซุ้มประตูเขากวางเนี่ย มันมีกันถึงสี่มุมเลยนี่ผมเดินรอบๆเลย เราก็เป็น โรคอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือไม่อยากเห็นการทำลายธรรมชาติ แต่นี่คงจะเป็นการทำลายนานมันแล้วมั้งหรือยังไงก็ไม่ทราบ เอานี่อีกอีกอีกประตูหนึ่งนะครับ อีกประตูหนึ่ง นี่ครับ เห็นใช่ไหม เดี๋ยวผมพาท่านดูกันแล้วกัน
We could try it again, but I think it would hurt.